นี่ครับ วันนี้ วันที่14เดือน6นะครับ ประมาณ9โมงกว่า10โมงประมาณ9โมงกว่า ดูอากาศชลบุรีครับอึมครึม เอ้า สวัสดีครับผมสายชลคนโก้ครับ ครับช่องขับรถเก่าต้องทำใจครับ วันนี้จะมา ซับยางให้ดูนะครับวันนี้ ผมเปลี่ยนมาได้3 เดือนแล้วครับยางหนาซับยางหนาด้วย ขั้นตอนแรกเองต้องดึงเบรกมือไปก่อนนะครับ เบรกมือเองต้องดึงขึ้นไปครับ ที่สำคัญที่สุด ไม้หนุนล้อนะครับอย่าลืมด้วย ไม้หนุนล้อได้นะ ทำอะไรก็ต้อง เอาไม้หนุนล้อครับไม้หนุนล้อ นี่ครับ แล้วไอ้ ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ นี่ก็ แม่แรงครับรอเตรียม นี่บล็อกทด แต่ของที่เองซื้อไว้มันได้ใช้ประโยชน์หมดแล้วครับ นี่ครับ คือเองหมุนเกี่ยว ล้อหนานะไม่เชื่อลองมาทำดูด้วยครับ หมุนไปตามล้อรถที่หมุนแล้วครับ ล้อหน้า ล้อหลังเหมือนกันหมด รถมันเดินหน้า เองต้องหมุนกลับหลัง หมุนออก เวลาเขาค่อยหมุนไปหน้าครับนี่สาธิตให้ดูกัน อันนี้ไม่ได้สาธิตหรอกอันนี้คือ จะซับยางนี่ใส่ได้มา3 เดือนแล้วซับยางก็ ไอ้ การกินยางนะครับ การกินหน้ายางให้หน้ายางมันนี่กัน เช็คหน้ายาง สลับ นี่ไม่ต้องไปจ้างใครหรอกง่ายๆทำเองก็ได้ครับ หมุนไปตรง นี่ครับ ทำองศาให้มันได้ หมุนกลับหลัง หมุนไปนู่น บล็อกทด ถ้าหมุนออกนะหมุนง่ายอยู่ครับ หมุนเข่า มันเบานะครับ ระวังน็อตขาดครับดู เองก็อาศัยทำด้วยความเคยชินนะครับดูเอาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง หมุนออกมันหมุนง่ายครับนี่เลย คือเองต้องหมุนกลับหลังนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ เอาแกนจับเนี่ยหมุนไปหลังกันเลย เห็นไหมมันก็จะเริ่มรุดแล้วครับ เองก็ต้องหมุนขามตรงขามเลยครับ ดูนี่ ตรงขาม คือแม่แรงเองยังไม่ต้องขึ้นเด้อครับ เองแค่ทำน็อตให้มันรวมไว้ก็พอก่อนแล้วค่อยขึ้นแม่แรงครับ นี่ก็จับองศาหาว มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมันจะได้รักษาหนายางนะครับ การซับยาง มัน นี่ครับเนี่ย เองต้องหมุนกลับหลังอย่างเดียวครับ หมุนกลับหลังอย่างเดียวเนี่ย เพราะว่ารอหลุดเรามันหมุนไปนานนะครับ เองก็มัน3 เดือนเช็คทีหนึ่งก็ได้ครับหรือว่า6 เดือนก็ได้ก็แล้วแต่ มันก็ได้สูตรใครสูตรมันนะครับแบบนี้ นี่ครับหมุนพยายามหมุนกลับหลัง มันก็จะทำให้หนายางเองมันก็ ยืด อายุได้ก็ เป็นความเชื่อใครความเชื่อมันเนาะ นี่แค่มาทำโดยวิธีการของผมนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปลามงลามาอะไรนะครับดูนี่ครับ คือวิธีการรักษาหนายางของเอง เองก็ลูบคำดู นั่นแหละรถแต่เองอยู่ก็มันใส่ใจดูแลรักษาก่อน เองก็จะรู้นะครับ คนเรามันมีรถก็ต้องดูแลรักษากันไปเก๋ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ บล็อกถุดหมุนกลับหลังออก หมุนไปหน้าเข่า แค่นี้แหละครับทั้ง4 ล้อแหละครับมันเหมือนกันเอาโอเคด้วยครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ตอนที่1ครับแล้วตอนที่2จะ ทำให้ดูครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและชมครับ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าด้วยครับสวัสดีครับ